สวัสดีครับ วันนี้พบกับกระเป๋า สะพายข้าง กระเป๋า เขาเรียกว่ากระเป๋าคาดอกกระเป๋าคาดเอวแล้วกันเนาะไม่ใช่กระเป๋าสะพายข้างเพราะว่ามัน สายมันเล็กมันสั้นนะครับ ตัวนี้เป็นยี่ห้อ Helikon-Tex นะครับ สัญลักษณ์ของเขาก็จะเป็น เขาเรียกว่ากิ้งก่า chameleon นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะกิ้งก่า chameleon นะครับก็เป็นยี่ห้อที่มีชื่อเสียงอีกยี่ห้อหนึ่งที่ผมได้นำนะครับสำหรับ ท่านใดที่หากระเป๋าไว้ใช้งานราคาถูกๆ มันมีทั้ง กระเป๋าคาดอกแบบนี้กระเป๋าสะพายข้างกระเป๋าเป้โอเยอะแยะครับลองไปหาดูได้ใน Shopee ก็มีใน เขาเรียกว่าในเพจ Facebook ก็มีนะครับ พิมพ์ชื่อรุ่นไปเลยนะครับ Helikon-Tex นะครับ Helikon-Tex ส่วนตัวนี้ที่ผมได้มา เป็น Helikon-Tex รุ่น ถ้าผมอ่านผิดขออภัยนะครับ ชื่อมันอ่านยากมากๆนะครับ ผมก็ไม่เก่งภาษาอังกฤษด้วยเนาะชื่อ BANDICOOT Waist อะไรสักอย่างเนี่ยครับ ที่แปลว่าสายรัดเอว นะครับ ประมาณนี้นะครับที่มันเขียนไว้นะครับ มันจะมี 2 ตัวรุ่นอีกรุ่นหนึ่งจะเป็นตัวลูกเล็กกว่านี้นะครับ ลูกเล็กกว่านี้ ส่วนตัวนี้ จะเป็นตัวใหญ่นะครับ ตัวใหญ่ เนี่ยขนาดประมาณ 26 เซนคูณ12 นะครับ ก็ลูกใหญ่เลยพอสมควรนะครับ นี่ครับที่ผมบอกไปคือมันไม่เหมาะกับสะพายข้างก็คือมันออกแบบมาสำหรับคาดอกคาดเอวซะมากกว่านะครับ ส่วนใหญ่ผมก็ทำเป็นกระเป๋าคาดอกนะครับ เวลาขี่มอเตอร์ไซค์ไปทำงานเนาะ สายมันค่อนข้างจะเล็กแล้วก็ ออกแบบมาให้เขาเรียกว่าใช้ได้ ด้านเดียวมุมเดียวนะครับ ไม่ได้ออกแบบมาให้สำหรับแนวตั้งเท่าไหร่สำหรับสะพายข้างนะครับ ตัวนี้ นี่ฮะมีโลโก้ตรงนี้ Helikon-Tex แล้วก็ เป็นเนื้อผ้า Cordura นะครับ เนื้อผ้าของ Cordura เลยนะครับ เป็น ผ้าไนล่อนนะครับ เกรดดีนะครับ แต่ว่าถามว่าดีเท่ากับไอตัว 5.11 ที่ผมรีวิวไปก่อนหน้านี้ไหม นี่ถามว่าดีเท่าตัวนี้ไหมดีไม่เท่านะครับ แต่ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ เกรดดีเลย เทียบกับ กระเป๋าโนเนมหรือกระเป๋าตามท้องตลาดทั่วๆไปเนี่ยผมว่าโอเคดีเลยนะครับ อย่างของ 5.11 เนี่ย เทียบกับราคานะคุณภาพของเขานะครับ วัสดุนะ ผมให้ 10 เต็ม 10 เลย แต่ถ้าไอตัวนี้ ผมให้เทียบกับราคานะครับ ราคามือหนึ่งมันจะอยู่ที่ประมาณ1,200โดยประมาณนะครับ ประมาณ 1,200 เทียบกับราคาเนี่ยผมให้ 8 คะแนนนะครับ 8 เต็ม 10 ตัวนี้ถือว่าดีและใช้ได้เลยนะครับ ดีและใช้ได้เลย ส่วนซิปของเขาก็ จะเป็นซิป YKK ไหมเดี๋ยวดูก่อนนะ ผมจำไม่ได้อ้อเป็นซิปธรรมดานะครับ ไม่ใช่ YKK นะครับ อ้อเป็น YKK ครับ ขออภัย นี่ ซิป YKK เลยนะครับ นี่เขาติดไว้ตรงนี้โลโก้ผมไม่เห็นปกติ YKK บางส่วนใหญ่มันจะอยู่ด้านล่างเนาะ อันนี้อยู่ด้านข้างนี่ครับ โอ้ซิป YKK เลยนะครับ ขออภัยนะก็เป็นชื่อซิปแบรนด์ดังเลยนะครับ ที่ทำให้กับกระเป๋าทั่วไป ครับกระเป๋าเสื้อผ้าทั่วไปที่ค่อนข้างจะลื่นและทนทานนะครับ พังยากแตกยากอะไรนั่นเอง ตัวนี้จะเป็นสีกากีนะครับที่ผมได้มาเป็น มือหนึ่งไม่ใช่มือสองนะครับได้มามือหนึ่งแต่ว่าเป็นมือหนึ่งราคาพิเศษเพราะว่าได้มาจาก ในกลุ่มอีกทีนะครับเข้ามาเอามาขายเพื่อล้างสต็อกนะครับก็ จำราคาที่แน่นอนไม่ได้แต่น่าจะได้มาสัก 700-800 บาทนะครับตัวนี้ที่ผมได้มาก็พกใช้งานสลับกับ 5.11 เลเวล 6 อยู่นะครับ ก็ถือว่าใช้ดีเลย ความ จุของมันเนี่ยเทียบกับ 5.11 เนี่ยถือว่าพอๆกันแต่ว่า ดีเสียต่างกัน ดีเสียต่างกันคือ ไอตัว 5.11 เนี่ยมันจะอะไรมันจะพอดีพอดีสำหรับผมนะครับใส่ที่ชาร์จใส่กระเป๋าใส่โทรศัพท์ใส่อะไรแต่ตัวนี้มันจะ ออกแนวเขาเรียกว่าอ้วนๆออกแนวอ้วนแล้วก็ความสูงของมันเนี่ยจะสูงมากกว่าแต่มันก็จะสั้นกว่า 5.11 นึกออกไหม 5.11 มันจะออกเป็นแนวแบบ สี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวๆอย่างนี้ แต่ไอตัวนี้มันจะอ้วนแล้วก็ตัวนี้จะแคบลงนิดนึงอ้วนขึ้นก็เหมาะกับใส่ของที่มันยาวๆหน่อย นะฮะอย่างผมใส่กระเป๋าตังค์หรืออะไรมันก็จะเหลือพื้นที่ด้านบนอีกนิดนึงคือใส่ของเพิ่มได้อีกนั่นเองนะครับ โอเคไล่ยาวแล้วนะฮะ เดี๋ยวมาดู รอบๆกับดูฟังก์ชันมันเลยนะครับตัวสาย เนี่ยสามารถถอดได้นะครับสามารถถอดได้ เนี่ยแล้วถอดเก็บด้านในนี้ได้นะครับเอาไปทำเป็นกระเป๋าลูกก็ได้ของเป้นะครับ นี่ปรับสายได้ตรงนี้ โอเคนะครับแล้วก็ด้านข้างนี่มีช่องสำหรับเอาไว้ติด กระเป๋าเสริมได้อย่างครับอย่างเช่น พวกมัลติทูลพวกไฟฉายพวกอะไรนะครับสามารถเอามาเหน็บตรงนี้เพิ่มได้นะครับ เหน็บเพิ่มได้2ฝั่งเลยนะครับ ที่มี2ฝั่งเลยนี่ฮะ แล้วก็ด้านนอกด้านในนี้ ด้านนอกฝั่งนี้จะเป็นกระเป๋า นี่ฮะตัวนี้ผมพกใช้งานอยู่นะครับสลับกับตัว 5.1 ก็ ผมเอาไว้ใส่เงินนะครับใส่เงินเพราะมันรูดออกง่ายดีแล้วก็มีบัตรต่างๆนะครับประมาณนี้ บัตรต่างๆโอเคแล้วมันก็ติดตัวเรานะครับเวลาเราเดินไปตลาดนัดไปอะไรเงี้ยคนจะล้วงจะขโมยก็ยากนะครับ นี่ช่องแรกนะครับ ส่วนฝั่งนี้ ฝั่งนี้ ขออภัยนะครับ ฝั่งนี้ด้านนอกสุดเลยก็จะเป็นเดี๋ยวผมขอนี่ก่อนเป็นแผ่น ตีนตุ๊กแกนะครับสามารถติดโลโก้ติดป้ายอะไรเพิ่มได้ตรงนี้นะครับ นี่ฮะ แต่ถ้าไม่ติดก็สวยดีนะครับมีโลโก้เป็นลูกกิ้งก่าของเขาอยู่ แล้วก็มีกระเป๋าหนึ่งช่องด้านหน้าสุดนะครับ ดูเปิดได้นะครับอันนี้ผมก็ใส่ทิชชู่นะครับใส่กุญแจ ใส่กับเขาเรียกว่าปากกา เศษเหรียญต่างๆนะครับ ประมาณนี้ใส่ยาใส่อะไรนะครับก็ยังเหลือพื้นที่อีกเยอะเลยนะครับช่องเขาค่อนข้างใหญ่เลยนะ ใหญ่เลย แล้วก็เป็นกระเป๋าหลักนะครับ กระเป๋าของเขาจะมี 3 ช่องนะครับ 1 2 3 นะครับ 1 2 3 3 ช่องนะครับ ไม่เหมือนกับ 5.11 ที่จะมีช่องพิเศษให้ตรงนี้สำหรับ ใส่ปืนหรือว่าซ่อนมีดซ่อนของมีค่าต่างๆนะครับ อันนั้นนี่เจ๋งมาก ครับแต่ที่เจ๋งของตัวนี้คือนี่ครับผมจะให้ดู มันมีแผ่นเขาเรียกว่าแผ่นวาโค แผ่นแพดเสริมน่ะไว้ใส่ ของต่างๆเนี่ยให้มาเลยครับเป็นตีนตุ๊กแกนี่ฮะแผ่น นี่ครับ ผมก็แปะผมก็ใส่ อุปกรณ์พวก มีดยาดมไฟฉายไฟแช็กต่างๆนะครับ จะมี 1 2 3 4 5 มีให้ 5 ช่องที่เป็นยางรัดนะครับ แล้วก็2ช่อง นะครับ แล้วก็2ช่องที่เป็นช่องธรรมดานี่นะครับ เห็นไหม มี2ช่อง แล้วก็มีช่องใหญ่อีกช่องนึง ตรงนี้นะครับ ช่องใหญ่อีกช่องนึงอันนี้ผมก็ใส่แมสใส่พระอะไรพวกนี้นะครับ ก็ใช้งานได้ดีนะครับ ส่วนถ้าเราไม่ใช้ก็ลอกออกได้นะครับแม้เป็นตีนตุ๊กแกก็เป็นโล่งๆได้นะครับ หรือว่าจะลอกตัวนี้ไปติดกับตัวอื่นก็ได้นะครับ อย่าง 5.11 ของผมก็ไปลอกติดได้นะครับ ลอกติดได้เหมือนกัน ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีช่องตรงกลางตรงนี้ ช่องตรงกลางตรงนี้ อันนี้ไม้จิ้มฟันนะครับ เดี๋ยวขอเก็บก่อน ตรงนี้กว้างเลยนะครับ เห็นไหมฮะ มันขยายได้อีกนะครับ เห็นไหม ก็ใส่โทรศัพท์เครื่องใหญ่ๆได้สบายๆนะครับ หรือว่าจะใส่เป็น กระเป๋าสตางค์เป็นที่ชาร์จโทรศัพท์นะครับ ที่ผมใส่ก็จะเป็นโทรศัพท์เครื่องใหญ่เครื่องนึง ก็ที่ชาร์จด้านข้างนี่นะฮะ เหลือๆครับเห็นไหมมันจะที่ผมบอกคือมันสูงมาก นะฮะ มันสูงมากใส่ของใหญ่ๆชิ้นใหญ่ๆได้เลยนะครับ แล้วก็ฝั่งด้านในด้านนี้ <coughs> ขออภัยนะครับ ฝั่งด้านในด้านนี้ ก็จะเป็นกระเป๋า อีกหนึ่งช่องนะครับ รวมแล้วมี1 2ช่องใหญ่มี3แล้วก็มี4นะครับ4ช่องแล้วก็มี แผ่นแพดตรงนี้เอาไว้ใส่อุปกรณ์ต่างๆได้นะครับ ตรงนี้เป็นกระเป๋าเป็นซิป รูดออกมาเป็นกระเป๋าตาข่ายนะครับก็เก็บของจุกจิกได้นะครับผมเองก็เก็บเป็นพวกสายชาร์จต่างๆนะครับเป็นกุญแจเป็น ของจุกจิกทั่วไปนะครับ นี่ฮะก็เก็บไว้ได้ ประมาณนี้นะครับจริงๆของผมเองเยอะกว่านี้นะครับแต่ผมเอาออกไปใช้ ข้างนอกนะครับก็เลยเหลือแค่นี้ที่ให้ดูนะครับเอาถือว่าเป็นตัวอย่างแล้วกันเนาะ ว่ามันใส่อะไรได้บ้างนะครับ โดยประมาณก็ประมาณนี้นะครับ เป็นกระเป๋าอีกรุ่นหนึ่งที่ผมแนะนำเลยนะครับเพราะว่ามันมีไอตัวแผ่นเสริมเนี่ยไว้สลับเหน็บมีดเหน็บไฟฉายเหน็บอะไรมาให้เราเลยนะครับไม่ต้องไปหาซื้อเพิ่มนะครับจบเลยนะครับ เพราะว่าถ้าไปหาซื้อเพิ่มก็อย่างต่ำๆก็ 300-400 นะครับไอตัวแผ่นเสริมอย่างเมื่อกี้ นะฮะ แล้วก็ลูกใหญ่นะครับลูกใหญ่ ใส่ กระเป๋าสตางค์ที่ใบหนาๆยาวๆได้เลยนะครับ ส่วนอันนี้ได้ <laughs> มาฟรีจากที่สั่ง ซื้อหูฟัง custom นะครับ ก็ไม่เกี่ยวกันนะครับ แต่ว่าเขาแถมมาฟรีก็เลย <coughs> เอามาติดไว้ครับ ติดไว้ นะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้กับ ตัวกระเป๋า Helikon-Tex นะครับ ที่แนะนำให้ ไปหาซื้อกันได้เลยนะครับ เพราะว่ามันเขาเรียกว่าอะไร มันคุ้มค่าครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวเล็กตัวใหญ่ของเขานะครับ ตัวเล็กของเขามันก็จะมีนะครับที่เล็กกว่านี้ แต่อันนี้ผมได้มาเป็นตัวใหญ่เนาะ ตัวใหญ่เนาะ ถ้าเทียบกับ ฝ่ามือก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าเวลา พกคาดอกก็จะพอดีนะครับ เพราะว่าผมตัวใหญ่ตัวอ้วนนะครับ ก็จะพอดีนะครับ แต่ถ้าคนตัวเล็กเนี่ยก็แนะนำเป็นใบเล็กก็ได้นะครับ ถ้าของไม่ได้เยอะมากนะครับ ทรงมันจะเป็นอย่างนี้ เวลาคาดอกนะครับ เฉียงๆอย่างนี้ เฉียงๆอย่างนี้นะครับ เฉียงๆอย่างนี้ ก็ แล้วเวลารูดซิปใช้งานก็ ล้วงเอาของเอาอะไรง่ายดีนะครับ ง่ายดี ส่วนด้านนี้ด้านล่างสุดนี่น่าจะเป็นเอาไว้ติดกับอุปกรณ์เสริมต่างๆมั้งครับ ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะ อันนี้ผมไม่แน่ใจ ตรงนี้ผมไม่แน่ใจ หรือไม่ก็ไว้ติดเป็นกระเป๋าลูกอีกทีนึงนะครับ คิดว่าน่าจะเอาไว้ล็อกสาย นะครับ ตรงนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับกับ Helikon-Tex นะครับ ชื่อรุ่นเรียกยากมากนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะเขียนชื่อรุ่นไว้ ในคลิปแล้วกัน มันชื่อรุ่น Bandicoot หรือ Bandicoot อะไรนี่แหละครับ นะ ผมก็ไม่แม่นภาษาอังกฤษนะครับ แต่ว่า เรียกได้ว่าเป็นกระเป๋าที่ใช้ดีแนะนำให้เพื่อนๆไปหาซื้อใช้กันเลยนะครับ ราคาพันนิดๆพันนิดๆหรือว่าจะไปหาดูในมือสองก็ได้ ซื้อมือสองในกลุ่มก็ได้นะครับ ถ้าเห็นราคาแบบประมาณ1,000หรือ 700-800 อย่างเงี้ยครับ ก็จัดได้เลยนะครับ คุณภาพดีนะครับ เต็ม 10 เนี่ยผมให้ 8 เลยนะครับ สำหรับวัสดุ แต่ถ้าเรื่องฟังก์ชันของแถมเรื่อง พวกซิปต่างๆ พวกความคุ้มค่าครับ ความคุ้มค่าเนี่ยผมให้ 10 10 เลย ครับ 10 10 เลยนะครับ แต่เรื่องวัสดุเนี่ย ผมให้ประมาณ 8 นะครับ 8 เต็ม 10 เนี่ยเพราะว่าวัสดุก็เป็นไนลอนก็จริง แต่ว่าถ้าเทียบเกรดกับ ตัว 5.11 เลเวล 6 เนี่ย อันนั้นเนี่ยของดีเลยฮะ ของดีเลย ราคาก็ต่างกันอยู่ประมาณ อันนั้น 1,600 1,800 อันนี้ 1,200 เนาะ ก็ต่างกันอยู่หลักราวๆ 400-600 นะครับ 400-600 แต่ก็แล้วแต่คนชอบทรงนะครับ ทรงอันนี้ก็สวยดี แล้วก็ทรง 5.1 ก็สวยดีนะครับ ส่วนตัวผมก็ใช้ทั้งคู่นะครับ สลับกันใช้ นะนี่ ถ้าใบนี้ใช้ไปสักอาทิตย์2อาทิตย์ เริ่มมีเหงื่อ มีคราบเหงื่อ มีเริ่มสกปรก ผมก็สลับมาใช้ใบนี้นะครับ แล้วก็ใบนี้ซัก แล้วก็สลับกันนะครับ ใบหนึ่งซักใบหนึ่งใช้ประมาณนี้นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ มุมกล้องอาจจะแคบนิดนึงเนาะ แล้วก็อาจจะรีวิวได้ไม่ละเอียดมากเท่าไหร่ ก็ถือว่าเป็นการมาพูดคุยบอกเล่าประสบการณ์จากการใช้งานจริงแล้วกันนะครับสำหรับกระเป๋าลูกนี้ เผื่อท่านใดสนใจแล้วก็ยังตัดสินใจไม่ได้อยากหารีวิวประกอบ การตัดสินใจนะครับ แนะนำเลยนะครับกระเป๋าตัวนี้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่แนะนำคือ 5.11 Level 6 นะครับ ที่ผมใช้อยู่ ก็ดีทั้งคู่ครับ ราคาต่างกันนิดหน่อยนะครับ แล้วแต่ชอบว่าจะชอบทรงไหนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ฝากกลุ่มไว้ด้วยนะครับ คนรัก พันธมิตรคนรักอุปกรณ์ EDC นะครับ เป็นกลุ่ม Facebook นะครับ สามารถเข้าไปในกลุ่มกันได้นะครับ พูดคุยซื้อขายได้นะครับอ๋อมีเรื่องนึงที่ขอฝากไว้ ถ้าท่านใดดูคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ ถ้าจะไปเข้าในกลุ่มเนาะ เวลาท่านจะซื้อขายจะลงขายของอะไรเนี่ย รบกวนเขียนชื่อหรือพิมพ์ หรือ พิมพ์ในโทรศัพท์อีกเครื่องนึงตอนถ่ายคู่กับสินค้าที่ท่านจะขายก็ได้นะครับ อย่างเช่น สมมติจะขายกระเป๋าตัวนี้เนาะ ก็เขียนใส่เศษกระดาษเล็กๆครับ ชื่อ Facebook นะครับ ขอให้มันตรงกับชื่อ Facebook ที่ ท่านลงขายนะครับ อย่างสมมติว่าชื่อ Facebook ผมเนาะ ชื่อ J ธงชัยนะครับ ผมก็จะเขียนไว้ J ธงชัยนะครับ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ ขอแค่2อย่างนี้ครับ แค่2อย่างนี้จริงๆ เขียนให้ผมเถอะครับ ขอลอง เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่ามันมีคนโกงคนอะไรเยอะ บางทีไปเอารูปมาจาก ในเว็บไซต์มาจากคนอื่นอย่างเงี้ยครับ ถ้ามีแบบนี้เราก็จะได้ยืนยันได้ เปาะหนึ่งนะครับ ขั้นแรกเปาะหนึ่งว่าเฮ้ยอุปกรณ์ ที่เราจะขายเนี่ยมันอยู่กับมือเราจริงๆ แต่ถ้าเป็นไปได้เนี่ยผมอยากให้เขียนชื่อ Facebook ให้ตรงกับชื่อ Facebook ที่ลงขายเนาะ ชื่อนามสกุลจริงเบอร์โทรศัพท์ครับ แค่ประมาณนี้ก็ได้ครับ 3 อย่าง หรือถ้าท่านไม่สะดวกท่านรีบก็ชื่อ Facebook กับเบอร์โทรศัพท์พอนะครับ เบอร์โทรศัพท์ทำไมต้องเขียน คือเบอร์โทรศัพท์ที่ต้องเขียนคืออย่างน้อยเผื่อคุณลูกค้าท่านใดเขาแบบ พี่ๆท่านใดที่เขา ไม่เก่งเรื่องการพิมพ์การอะไรเงี้ยเขาจะได้โทรหาเราได้ ประมาณนี้นะครับ เขาพิมพ์ไม่เก่งเขาอะไรแต่เขาอยากได้อย่างเงี้ยครับก็จะได้โทรหาโทรคุยเลยเนาะ หรืออยากโทรสอบถามรายละเอียดเยอะๆอย่างเงี้ยก็จะได้โทรคุยกัน นะครับ ประมาณนี้นะครับ ขอฝากไว้เรื่องเดียวนะครับ เรื่องนี้ นะครับ เพราะว่ามีท่านหนึ่งคือเตือนไปหลายรอบแล้วก็ยังหน้ามึนลงอยู่นะครับ เรียกได้ว่าหน้ามึนเลยนะครับ ผมก็พยายามไล่ลบไล่ลบ เดี๋ยวถ้าเป็นบ่อยๆเข้า เนี่ยผมก็จะ ไม่เตือนแล้วนะครับ แล้วก็ไม่ลบ แต่ผมจะดีดออกจากกลุ่มเลยนะครับ เพราะว่าถือว่าเตือนแล้ว แล้วก็อะไรแล้วนะครับ คือ ให้อิสระมาเยอะแล้วนะครับ ก็ขอบังคับใช้กฎกันนิดนึงนะครับ เพราะว่าท่านอื่นก็ยังทำได้ ท่านทำไม่ได้ก็อัญเชิญนะครับ อัญเชิญไปกลุ่มอื่น นะครับ ส่วนพี่ๆท่านใดที่ทำ ถูกต้องตามกฎกติกาอยู่แล้ว ลงขายอยู่แล้วก็ถือว่าขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ถือว่าเราอยู่ด้วยกันมีอะไรก็บอกกันดีๆนะครับ มีข้อสงสัยมีอยากสอบถามเรื่องนู้นเรื่องนี้ที่ไม่เกี่ยวกับอุปกรณ์ EDC ก็ได้นะครับ ถามเกี่ยวกับ รถเกี่ยวกับอะไรก็ได้นะครับ ถ้าแบบเราไม่รู้จะถามใครจริงๆ ลองถามในกลุ่มได้ เผื่อมีพี่ๆท่านใดเขา มีความรู้อย่างเงี้ยเขาจะได้เข้ามาตอบ นะครับ อย่างผมเองบางทีผมก็ถามนอกเรื่องก็มีนะครับ <laughs> ถามพี่ๆเขาไปนอกเรื่องก็มีนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ขอนอกเรื่องนิดนึงนะครับ ก็ 15 นาทีแล้ว กับการรีวิวกระเป๋าสะพาย กระเป๋าคาดอก กระเป๋าคาดเอวตัวนี้นะครับ ของ Helikon-Tex นะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและกดไลค์กดแชร์ให้ผมและกดติดตามให้ผมนะครับ ก็อาจจะนอกเรื่องบ้างนิดนึงแต่ก็ฝากไว้ในคลิปเลยนะครับจะได้ ท่านใดผ่านเข้าไปเข้ามาจะได้เห็นกันนะครับจะได้รู้กันว่ามีกลุ่มอยู่นี้แล้วมีกฎอย่างนี้นะครับ โอเคประมาณนี้นะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ทำตามกฎแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมด้วยนะครับสวัสดีครับผม